สวัสดีค่ะ พวงพลอยพาเข้าครัวมาแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูที่ชื่อว่าลาบหมูกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูพลอยฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจให้พลอยด้วยนะคะ ในช่องสีดำ สีแดง สีฟ้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ว่าลาบหมูของเราใส่อะไรบ้างนี่นะคะ หมูมีหมูสับค่ะ หมูสับของเรานะคะ เราไปซื้อที่ตลาดมา นี่นะคะซี่ๆนี่คือพลอยล้างเยอะมากนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนตับนี่ก็ล้างทำความสะอาดแล้วเราก็ไปแช่เย็นให้เซ็ตตัวนิดนึงจะได้หั่นได้ง่าย ๆนะคะ ชิ้นก็เท่ากัน ส่วนหนังหมูนี่เราซื้อมาเราต้องล้างเยอะมากนะคะ อย่างน้อยประมาณเกือบ10น้ำเพราะว่าเขาจะมีความลื่นและมันเขาต้องล้างเยอะมากล้างเกลือให้สะอาดแล้วก็ต้มอีกครั้งหนึ่งค่ะ เครื่องปรุงนะคะ ก็มีหอมแดงค่ะพริกแห้งทอดค่ะพริกขี้หนูเขียวแดง น้ำมะนาวนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อยไม่ใส่ก็ได้นะคะ น้ำตาลทรายแดงค่ะข้าวคั่วค่ะพริกป่นค่ะ น้ำมะนาวค่ะ ต้นหอมผักชีของเราด้วยค่ะ แล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะคะ อันนี้จะช่วยความหอม ก็คือใส่ทั้งผักชีธรรมดาแล้วก็ผักชีใบเลื่อย นี่นะคะพลอยจะใช้คนอค่ะคนอรสลาบหายากนิดนึงนะคะ ตามตลาดก็ไม่ค่อยจะมีขาย แต่ว่าพลอยบอกเลยนะคะพลอยไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์นะ แต่จะบอกว่าของเขาอร่อยมาก อะไรก็ไม่อร่อยเท่าคนอค่ะ ใส่ลงไปด้วย แต่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่พลอยคิดว่ามันอร่อยพลอยก็เลยขายที่ร้านด้วย ทุกคนไปดูที่ตะกร้าพลอยได้นะคะ อร่อยมากๆค่ะ ถ้าไม่ปรุงก็อร่อยค่ะรสเขาแซ่บมากนี่นะคะ ต้มน้ำให้เดือดค่ะ ใส่หมูสับลงไปเลย แล้วประมาณสุกประมาณ 70%นะคะ ให้เราใส่ตับลงไปเลย เพราะว่าเราไม่ต้องรอให้สุกมากไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแข็งเกินไปเราจะลวกแค่แป๊บเดียวค่ะ ไม่ต้องกลัวคาวนะคะ เพราะว่าน้ำเราร้อนแล้วเนี่ยค่ะ เราใส่ลงไปนะคะ แล้วเราก็คนนะคะ ไม่ต้องให้สุก 100%นะคะ มองดูว่าประมาณ 80%ยังแดงๆชมพูชมพูอย่างนี้นิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รินน้ำออกไปเหลือไว้ก้นหม้อนิดเดียวค่ะ แล้วเราก็ใส่หนังหมูต้มลงไปเลย เพราะหนังหมูเราต้มไว้แล้วสุกแล้วค่ะ ตอนเราซื้อที่แรกมันจะเป็นเส้นๆนะคะ แต่พอเราต้มซ้ำเขาจะงอน่าทานมากเลยค่ะ นี่นะคะได้3อย่างแล้ว เราก็คนเขาให้เข้ากัน แล้วเราก็เดี๋ยวเราไปปรุงกันเลยค่ะ นี่นะคะ หอมแดงใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้ของพลอยจะจานใหญ่นิดนึงนะคะพลอยก็จะใส่ประมาณ2ช้อนโต๊ะ หอมแดงนี่นะคะ ใส่ลงไป2ช้อนโต๊ะพริกป่นก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าจานใหญ่ค่ะ ที่ทุกคนเห็นจานเล็กๆแต่จริงๆจานใหญ่มากนะคะ แล้วก็ข้าวคั่วประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผงปรุงรส1ช้อนชา แล้วก็น้ำตาลทรายแดง1ช้อนชา ไม่ใส่ก็ได้นะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะ แต่ว่าพลอยอยากให้แบบแซ่บๆ เผื่อคนทำตามมือใหม่ๆ จะได้อร่อยๆ นะคะ น้ำมะนาว 1 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็พริกขี้หนูเขียวแดงประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็เหลือไว้แต่งหน้านิดหน่อยนะคะ ทุกอย่างประมาณสัดส่วนประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ยกเว้นน้ำตาลกับผงปรุงรสอะค่ะ เราตัดรสนิดเดียวค่ะ นี่ค่ะ ต้นหอมผักชีใส่ลงไปเลย แล้วก็ผักชีใบเลื่อยของเราใส่ตามลงไปเลย ผักชีสองอย่างนี้จะทำให้หอมนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราคนให้เข้ากันเลยค่ะ พริกแห้งของเรา พริกแห้งทอดเมื่อกี้นะพลอยลืมไปนะคะ เอาไปบุบๆ นิดหน่อยพอหยาบ เวลาลาบลงมาแล้วเขาจะได้หอมนี่นะคะ อย่าลืมนะคะ ไปซื้อที่ตะกร้าพลอยนะ หาซื้อยาก อร่อยมากๆ เลยค่ะพลอยแนะนำนะ นี่นะคะพลอยใส่ลงไปด้วยเพื่อความแซ่บนัวนะคะ ลาบต้องมีความแซ่บนัวอร่อยค่ะ น้องๆ ทำไม่เป็นก็คือไม่ต้องใช้อะไรเลย ใช้ผงลาบอย่างเดียวกับผักชีใช้ได้แล้วกับหัวหอมค่ะ นี่นะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ นี่นะคะ ใครชอบเปรี้ยวนำเค็มนำก็จัดได้เลยค่ะ อันนี้พลอยจะพอดีแล้วประมาณนี้ สัดส่วนยำของพลอยเนี่ยประมาณ 1 ต่อ 1 ทุกอย่างโอเคแน่นอนค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราเห็นไหมคะ น่าทานไหมเอ่ย หนังหมูเราก็จะขอดๆ นิดนึงนะคะ ตับก็พอดี หมูสับก็พอดี โรยพริกแห้งทอดไปด้วย นี่ค่ะ ผักเครื่องเคียงของเราก็มีหลายอย่างเลย ผักกาดแก้วนะคะ ผักชี ถั่วฝักยาว ที่ขาดไม่ได้ก็คือโหระพา แตงกวา เครื่องเคียงพลอยเยอะมากนะคะ เพราะพลอยเป็นคนชอบทานผักมากๆ ค่ะ ผักต้ม ผักดิบ ผักดิบได้หมดเลย เห็นไหมคะ เวลาเราทานใช่ไหม เราก็ตักมาทั้งสามอย่างเลยค่ะ หนังหมู ตับ แล้วก็เนื้อหมูค่ะ ใส่ลงไปเลย ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกลงไปด้วย พลอยก็เผ็ดปานกลางนะคะ ก็นี่ค่ะ ผักกาดแก้วของเรานะคะ เราก็ทานคู่ไปด้วยค่ะ พลอยชอบทานกับใบโหระพา อร่อยมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ น่าทานมากๆ ลองทำตามดูนะคะ พลอยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจให้พลอยด้วยนะคะ พลอยขอบคุณทุกคนมากๆ นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ